ตอนนี้นะคะเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าช่องทางการขายใน TikTok เป็นอะไรที่แบบมาแรงมากๆเลยฟังเชื่อว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หลายคนเนี่ยไปเปิดร้านใน TikTok กันเยอะมากที่เราเรียกว่า TikTok Shop TikTok Shop นี่แหละเนาะแต่คลิปนี้เนี่ยสำหรับใครที่เปิดร้านใน TikTok ได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ลงสินค้าในร้านไม่รู้ว่าจะลงอย่างไรนะคะ ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ วิธีการลงสินค้าในร้านเนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ ไปดูกันเลย
ก่อนอื่นนะคะ ใครที่เปิดร้านใน TikTok ได้แล้วนะคะ ก็สามารถเข้ามาที่ Seller TikTok ตัวเดิมได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าในบัญชีเราตามปกติเลยมันก็จะขึ้นหน้านี้ให้เลยนะ เสร็จแล้วพอขึ้นหน้านี้เนี่ย เวลาที่เราจะต้องการเพิ่มสินค้าลงไปในร้านของเรานะคะ ให้เรากดตรงรูปกระเป๋านี่จะเป็นรูปกระเป๋าอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดที่จุดสามจุดเลย มันก็จะขึ้นนะคะ ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ หัวข้อย่อยนะคะ เราก็จะเพิ่มผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่แบบนี้ แล้วก็จะขึ้นเป็นหน้านี้ให้เราเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ เราก็สามารถที่จะใส่ชื่อผลิตภัณฑ์ของเราไปได้เลยนะคะ เมื่อเราใส่ชื่อผลิตภัณฑ์ลงไปแล้ว ทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่นะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะคะ ของฟางจะเลือกเป็นความงามเมื่อของใช้ส่วนตัวนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นพวกอาหารเสริมเหมือนในนี้ผลิตภัณฑ์ที่ฟางเลือกก็คือจะฟางจะเพิ่มเป็นอาหารเสริม คือฟางพยายามลองประมาณ สองสาม ครั้งแล้ว ไอ้พวกอาหารเสริมจะลงยากมากนะคะ นี่ฟางจะใส่เป็นการจีน่าแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นแบบพวกสกินแคร์แทนกันแล้วกันนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะก็จะมีคำว่าแบรนด์นะคะ ให้เราใส่ แต่ถ้าเหมือนสินค้าออนไลน์ทั่วไปไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นชื่อแบรนด์ไหมแต่ว่าที่ฟางทำมามันไม่ค่อยขึ้นเนาะพอมันไม่ขึ้นเราก็ไม่ใส่นะคะ เสร็จแล้วประเภทผิววันนี้ไม่บังคับ เราก็จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ อ่าทีนี้มาอย่างรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะคะ รายละเอียดผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะมีนี่เลยเป็นภาพนะ ซึ่งในความคิดฟางก็คือภาพเราอาจจะใส่เป็นภาพธรรมดาเฉยๆเป็นรูปถ่ายสินค้าอย่างเดียวพอ เพราะว่าถ้าเราแบบไปเลือกภาพที่มันแบบยังไงอะ มีข้อความเยอะอย่างเช่นเป็นพวกภาพ เอ ดี เอส หรือว่าภาพที่เราแต่งใส่ข้อความมาอะไรเงี้ย หรือว่าเราไปแปะรีวิวไปอะไรเงี้ย ก็คือ TikTok เนี่ยกฎมันจะเยอะ ก็คือถ้ามีคำต้องห้ามอยู่บนรูปภาพก็ไม่ได้ มันจะไม่อนุมัติ จะไม่ผ่านการตรวจสอบ ถ้าคำบรรยายใส่คำต้องห้ามก็ไม่ผ่านการตรวจสอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นภาพเดี่ยวๆแบบนี้เลย เป็นภาพสินค้าเฉยๆเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าที่เขามาสั่งสินค้าของเราใน TikTok คือเขาจะรู้จักผลิตภัณฑ์อยู่แล้วประมาณนึงอยู่แล้วเนาะ ทีนี้เราก็ใส่รูปภาพ ถ้าจะใส่เพิ่มใส่ได้สูงสุดถึงเก้าภาพเลยนะ แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้วต่อมาเลื่อนลงมาก็จะเป็นคำอธิบายผลิตภัณฑ์ ซึ่ง ถ้าเป็นพวกครีมเป็นเครื่องสำอางอะไรเงี้ยเราอาจจะพิมพ์ลงไปได้ แต่เหมือนของฟางตัวนี้มันจะเป็นอาหารเสริม ฟางลองหลายรอบมากไม่ผ่านสักรอบ รอบนี้จะไม่ใส่อะไรจะพิมพ์แค่จุดๆๆแบบนี้ก็แล้วกันเนาะ เสร็จแล้วก็จะมีให้ใส่วิดีโอ ถ้าเราอยากจะใส่วิดีโอก็ใส่ได้ ถ้าเราไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรเขาไม่บังคับ เสร็จแล้วมาต่อที่ข้อมูลการขายชื่อตัวแปร ชื่อตัวแปรก็คือง่ายๆว่าถ้าเหมือนเราจะตั้งเป็นหัวข้อ เป็นหัวข้อให้ลูกค้าเลือกอะค่ะ ประมาณนั้นเนาะเหมือนฟางก็คือจะเขียนชื่อตัวแปรของฟางก็จะเป็นคำว่าจำนวน อ่ะจำนวนเสร็จแล้วเราก็ติ๊ก ทีนี้จะเห็นนะตรงนี้มันจะติ๊กคำว่าเพิ่มรูปภาพอัตโนมัติเลยนะคะ เสร็จแล้วเราเลื่อนลงมาคำว่าตัวเลือก การป้อนตัวเลือกก็คือหัวข้อหลักของเราก็คือจำนวนถูกปะทีนี้ตัวเลือกของเราก็จะแสดงแสดงว่าต้องเป็นหนึ่งกระปุกสองกระปุกอะไรหนึ่งชิ้นสองชิ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ของฟางจะเป็นหนึ่งแถมหนึ่งตัวเลือกแรกนะคะ ตัวเลือกที่สองเห็นไหมแล้วจะมีรูปภาพเด้งขึ้นมาตรงนี้ ก็คือเราสามารถนำรูปภาพหนึ่งแถมหนึ่งมาใส่ตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าเราจะไม่ใส่รูปภาพก็ได้ ก็คือต้องเว้นว่างให้หมด ถ้าใส่ก็ใส่ให้หมด ถ้าไม่ใส่ก็คือไม่ต้องใส่เลยนะคะ ทีนี้พอเรากดตัวเลือกตัวเลือกที่สองก็จะมาก็จะใส่ต่อไปสองแถมสองอ่าโอเค มันก็จะขึ้นรูปที่สองมาให้นะคะ เหมือนถ้าใครใส่ตัวเลือกแล้วแบบรู้สึกว่าไม่เอาไม่ต้องการแล้วก็สามารถกดลบได้ ตรงนี้มีคำว่าลบมีเครื่องถังขยะอยู่นะคะ สามารถลบได้เนาะอ่าทีนี้ฟางขอใส่ตัวเลือกของฟางให้ครบก่อนจะมีสามแถมสามอีกอย่างหนึ่งโอเค เรียบร้อยจะขึ้นมาให้รูปภาพเราสามรูปนะคะ ถ้าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ หรือใครที่แบบถ้าเป็นแบบพวกนอกจากจำนวนแล้วยังเป็นเป็นพวกสีอะไรเงี้ยเราสามารถเพิ่มตัวแปรได้ แล้วก็ใส่เหมือนเดิมได้นะคะอ่ะต่อมาจะเป็นราคาตัวแปรนะคะ ก็คือใส่ราคาขายของเรานะ ใส่ไปเลยหนึ่งแถมหนึ่งเมื่อกี้ที่เราตั้งไว้ราคาเท่าไหร่ ใส่เข้าไป ส่วนตรงนี้ก็คือคำว่าปริมาณ ก็คือจำนวนสต็อกที่เรามีอยู่อะค่ะ มีเท่าไหร่เราก็ใส่เข้าไปนะคะสองแถมสองอ่ะใส่ราคา ใส่จำนวนเอาละค่ะ เมื่อเราใส่ราคานะคะจำนวนสต็อกเรียบร้อยแล้วต่อมาก็จะเป็นการขนส่งและก็การรับประกันนะคะ เราก็จะใส่น้ำหนักผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะมีให้เลือกเป็นกรัมหรือว่าเป็นกิโลกรัมนะของฟางจะเลือกเป็นกรัมนะคะ ก็จะสมมุติเอาเนาะหรือว่าดูที่ปริมาณผลิตภัณฑ์ของเราก็ได้นะคะ เสร็จแล้วขนาดของผลิตภัณฑ์ก็คือกล่องที่เราจะบรรจุสินค้านั่นเองนะคะ ว่าเราจะบรรสินค้าที่เราขายเนี่ยเราจะบรรจุในกล่องขนาดไหนเราก็ใส่เข้าไปนะคะนี่ฟางก็ใส่ขนาดกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ระยะเวลาการรับประกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรเนาะนโยบายการรับประกันอันนี้ก็คือฟางไม่ใส่นะคะ ส่วนเก็บเงินปลายทางอันนี้ก็จะเปิดไว้อยู่แล้วเพราะว่าคนที่สั่งจาก TikTok ส่วนมากจะเก็บปลายทางเนาะทีนี้ก็เผยแพร่กดเผยแพร่เลยค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ของคุณสำเร็จเราก็กดเสร็จสิ้นนี่นะคะ แล้วเมื่อเราเพิ่มผลิตภัณฑ์ลงไปนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะว่ามันจะขึ้นตัวแดงๆมาก่อนว่าระงับชั่วคราวนี้ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าขึ้นว่ากำลังตรวจสอบ เพราะว่าถ้ามันไม่ผ่านก็คือมันจะขึ้นว่าไม่ผ่านการตรวจสอบนะ อันนี้ก็คือเรารอรอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีอะถ้ามันจะผ่านมันก็คือผ่าน แต่ถ้ามันไม่ผ่านมันก็จะแจ้งว่าสาเหตุอะไรที่มันไม่ผ่านนะ เดี๋ยวอันนี้ก็ ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับการลงสินค้าอันนี้จะเป็นพวกสกินแคร์อะไรพวกนี้ก็คือจะง่าย แต่ถ้าเป็นอาหารเสริมเนี่ยอย่างบอกว่าจะยากเราจะมีลูกเล่นนิดนึงนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะ อันนี้เดี๋ยวรอแล้วกันนะคะ แค่นี้เองค่ะวิธีการลงสินค้าใน TikTok นะคะ
เป็นไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหม แต่ว่าใครที่แบบว่ายังไม่รู้วิธีการเปิดร้านใน TikTok Shop นะคะ ก็ขอหาข้อมูลก่อนนิดนึงให้ฟังแบบเข้าใจที่สามารถจะบอกต่อได้เนาะเพราะอย่างที่บอกว่าฟังก็เดาเอาวันนั้นก็เลยแบบ ไม่ค่อยรู้อะไรลึกเท่าไหร่ว่าเออมันจะต้องยังไงยังไงเนาะเดี๋ยวให้ฟังเข้าใจอีกนิดฟังจะมาทำคลิปบอกต่อนะคะ ส่วนการลงสินค้าใน TikTok Shop ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ใครทำแล้วได้หรือไม่ได้อย่างไรอยากสอบถามอะไรก็คือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฟังขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนขายดีนะคะ